รู้ไหมเจ้าจ๋อน้อย รู้ไหมเจ้าจ๋อน้อย คนไข้ที่บอกว่าฉันไม่ได้กินเค็ม ฉันไม่ได้กินเค็มเลยเนี่ยแต่ทำไมถึงเป็นโรคไตเขาเรียกว่าความเค็มแฝง ความเค็มแฝงเนี่ยมันอยู่ในอะไรบ้าง ผักกาดดอง ของที่มันอยู่ในอาหารกระป๋องทั้งหลาย นึกออกป่ะของที่มันอยู่ในกระป๋องทั้งหลาย และที่สำคัญที่สุดความเค็มนั้นเนี่ยมันเค็มแบบมันมีตัวอื่นเจือด้วย อย่างเช่นเค็มแล้วก็อมหวาน อย่างเช่นของดองเงี้ยเพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์อยากจะบอกว่าความเค็มแฝงเนี่ยมันอันตรายมากๆกว่าความเค็มธรรมดาอาจารย์ขออนุญาตพูดอะไรอ่ะน้ำจิ้มมะม่วงอ่ะที่เราปาดแล้วมันมากินเห็นไหมกุ้งแห้งอ่ะที่มันดองเค็มอ่ะปลาเค็มอ่ะที่มันเค็มแล้วแล้วเราบีบมะนาวแล้วเราซอยพริกอ่ะโอ้โหมันแซ่บเหลือเกินกินกับข้าวต้มนี่กินได้เป็นชาม แต่คุณรู้ไว้ว่ามันเค็มมากๆ แต่เราเอาความเปรี้ยวไปกบเอาพริกไปกบ แล้วก็เอาไปผัดเอาไปขยี้เหมือนกับคะน้าปลาเค็มอย่างเงี้ยอาจารย์บอกเลยว่านี่คือความเค็มแฝงที่ทำร้ายเราโดยไม่ได้ตั้งใจ และความเค็มนั้นก็ออกมาในรูปของอะไรรู้ป่ะผงนัวที่เราใส่กันประโคมใส่กันไป ไม่ว่าจะเป็นน้ำอะไรต่อมีอะไรของคุณนะเพราะฉะนั้นวันนี้หลีกเลี่ยงของปรุงเครื่องปรุงเนี่ยไม่จำเป็นปิดฝาไปเลย หลีกเลี่ยงไปเลย แล้วเค็มแฝงก็หลีกเลี่ยงไปอย่างเช่นเค็มแฝงแต่มีหวานประกบเค็มแฝงแต่มีเผ็ดประกบเค็มแฝงแต่มีเปรี้ยวประกบ อันเนี้ยเราตัดไปเลยเพราะฉะนั้นความเค็มน่ากลัวมากกว่าความหวานอีกนะเพราะว่าเค็มแล้วมันทำร้ายอะไรทำร้ายความดันทะลุไปถึงสมองทำร้ายหัวใจทะลุไปจนถึงเส้นเลือดในสมองแตกได้ แต่ความหวานมันจะอึนอ่ะมันจะอึนคือมันจะไม่ทันทีทันใดแต่เค็มมันทันทีทันใดเพราะฉะนั้นวันนี้หลีกเลี่ยงความเค็มแล้วก็ค่อยๆปลดความหวานออกชีวิตคนก็จะดีขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้ห่างไกลโรคได้ไม่ได้ยากเลยนะโดยการปรับพฤติกรรมการกินแล้วก็อย่าลืมออกกำลังกายให้เหมาะสมพักผ่อนให้เพียงพอและถ้าจะให้ดีดื่มสมุนไพรควบคู่กันไปชีวิตคุณก็จะแจ่มใสก้าวไปกับอาจารย์อุบลค่ะแข็งแรง